อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันกันแดดมันกัน UV ได้จริงหรือเปล่า อันนี้คือลำแสง UV อันนี้เป็น UV test card ถ้าเราจี้ลงไปแบบนี้หน้าเราก็จะเป็น spot แบบนี้ เราไปโดนรังสี UV ต่างๆเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ คล้ายๆ spot คล้ายๆจุดด่างดำบนหน้าเราเนี่ย เราลองทาตัวกันแดดลงไปแล้วเราลอง test ใหม่ อ่ะ ทาเป็นเส้นเราจะได้เห็นชัดๆ ทาเป็นเส้นให้เลยเราจะได้เห็นชัดๆ นี่คือลงกันแดดลงไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเกดจะใช้ตัวลำแสงตัว UV ตัวเนี้ยเป็นตัว test เราจะเห็นเลยว่ามันจะดำทั้งแผ่นเลย ถ้าสมมติว่ากันแดดเนี่ยมันกันแดดได้ เวลาเช็ดออกเนี่ย บริเวณที่ทากันแดดเนี่ยจะต้องไม่ม่วงนะคะ ออก เห็นไหมคะ แสง UV ไม่สามารถทะลุกันแดดได้ แสง UV ไม่สามารถทะลุกันแดดได้ แล้วเกดอ่ะเอาไป test กับตัว UV filter ตัวนี้ UV filter ตัวนี้ เกดทากันแดดตั้งแต่ประมาณ8โมงเช้า8โมงครึ่งตอนเช้านะคะ แล้วก็ มาดูประสิทธิภาพของกันแดดอะช่วง2ทุ่มครึ่ง คือมันยังมีสารกันแดดอะเคลือบบนหน้าเราอะตั้งแต่8โมงครึ่งถึง2ทุ่มครึ่งทุกคน ซึ่งปลอดภัยต่อฝ้ากระจุดด่างดำแน่นอน